เด่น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 ปรึมเกิดเป็น แม็กซิสโอ้โหอะไรเต็มหมดเลยโอ้โห โอ้ Spore ปึ้ง โอเคนะครับคุณก็อยู่กับรายการ ไอ เอ็น จี เช่นเดิม กับคุณมอสนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าอันโลกอันกว้างใหญ่สีม่วงเช่นเคย เข้าไปในกาแล็กซี่ของมันทางช้างเผือกนั้น อู้ เออนี่ก็เป็น เกม Spore นะครับผม หนึ่งถอดแผ่นกันหนึ่งติดตั้งไปก็เล่นเลย เออโอเคเขาบอกว่าห้ามติดตั้งนะครับก็ปิดไปนะครับ โอเคโอ้เล่นได้ด้วย New Game ครับเกมนี้มันสนุกจริงๆก็มันอยู่ไม่ได้ครับเอาให้เราเลือกสายนะครับว่าจะเป็นสายเนื้อหรือสายผักนะครับเอาไงเดียวมอส
ใส่น้ำครับ
อืมสายน้ำนะครับ
เย็นด้วยครับ
เอาเข้าไป
ขอแบบเย็น
เอา setting กันครับ โอ้ไม่ได้หรอกครับ เกมอย่างนี้มันต้องปรับ high นะ อืม high หมดเลย
อืมไอ
เครื่องแรงครับ นี่ต้องวันหกร้อย โอเคไปค้างเลยทีเดียว อ่าได้แล้วครับ ลดเสียงหน่อยไม่ได้หรอครับ นี่ครับ audio โอ้เอาน้อยๆหน่อยว่ะ เพื่อการอัดเกมที่ดีนะครับต้องลดเสียงเกมนะครับ โอเคครับก็เข้าสู่เกม Spore เราก็เลือกโลกนะครับ แต่การที่จะแบบโลกที่ดีเนี่ยต้องอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์นะครับ ในระยะสิบเมตรนะครับ เรามาดูโลกกันก่อนนี่ครับเป็นน่าจะเป็นโลกที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดแล้วนะครับ โอ้มีภูเขาใบหญ้าสวยงามนะครับ เราจะเป็นฝ่ายกินเนื้อนะครับ easy normal hard เอา easy ครับ แล้วตั้งชื่อนะครับ เออแต่ตัวอย่างนี้เนี่ยเราต้องตั้ง
อยู่ๆกลายเป็นสายได้เมื่อกี้บอกเป็นเอ้ยทำไมอยู่กลายเป็นพวกได้อะ
ตั้งตั้งชื่อว่า นะ กู
เอาเปล่าเปล่าเปล่าเราลืมแล้วเราจะพูดอะไร
กูซู กูซูโค กูซูโคกูซูโคโพ โคนุ ชื่อเคียอะไรวะยาวชิบหายเลย โอเคเราเข้าสู่เกมกันแล้วนะครับ เจิงโลกแห่งสวยงามรำอับปะ โอ้ยแสบตาอย่าเข้ามาใกล้
มันเป็นเกมอะไรครับ
ก็เกมเลี้ยงสัตว์ครับ เรื่องมีอุกกาบาตเกดวงหนึ่ง เข้าชนกับดาวพฤหัสเอาไว้ยังไม่ชนเลยปิ้ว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 โอ้สวยงาม เอฟเฟกต์ถือว่าอาการตาเป็นภาษาเป็นต้นกำลับ ตู้เกิดเป็นโกโก้ครัน เมื่ออุกกาบาตตกลงข้าวสาลี เกิดเป็น
ปุ้ม
โกโก้ครันโอ้โหดูตัวแล้วครับกระติกติก เป็นก้อนเนื้อ เฮ้ยเจ๊เจ๊เจ๊เกิดมาแล้วนะครับผม แล้วมันก็จะแนะนำการเล่นเรานะครับ เราเป็นสายเนื้อเพราะฉะนั้นเราต้องหาเนื้อกินครับ อ่าอร่อย ต้องระวังตัวอื่นด้วยนะ เฮ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา อ่าตัวใหญ่แล้วนะครับ อืมโอ้ยตัวเหี้ยอะไรวะนั่นตัวเบลเลอร์เลยตัวเบลเลอร์เลย
พูดหยาบมันไม่ดีนะครับ
อ่าอร่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่ามาแดกกู เออตัวนี้กำลังจะโดนกินนะครับ น่าอร่อยโอ้ยเนี่ยดับของด้วยโอ้โหสุดยอด แล้วเราจะโดนบ้างไหมเนี่ย เยสของอะไรไหลไปตามน้ำอุ้ยอย่ารอก่อนรอก่อน อืม กิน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 เงียบ อืมเงียบอืมอ๋อโอ้รักเพศสัมพันธ์เนอะรักเพศสัมพันธ์เลย อืมเงียบขอกินก่อนแป๊บ เออที่รักอืมเงียบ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 เออจุจีจุจีปริปิ้วปิ้วปริปิ้วปิ้วกระริปิ้วปิ้ว จุ๊บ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 ตัวกันติดหนึ่งเถอะ โหออกเป็นใคร เราสามารถแต่งตัวได้นะครับ นี่ครับ แบบแต่งตัวเลย นี่เท่ ไม่ได้หรอกครับเราต้องสี สีเทาครับ โอ้มีหน้าอื่นด้วย นี่เลย โอ้ลายพุดด่างเอาไหนมันไม่เห็นมี นี่นี่ต้องลายแมลงปอ โอ้สุดยอดมาก สีแดงเหรอ นี่ของผมต้องสีเหลือง โอ้เป็นลายจุดแม่งยังก็เป็นแม็กนารักนะครับ กับสีแดง ต้องเอาสีม่วงเลยครับเราเกิดจากดาวสีม่วงต้องเป็นสีม่วงนะ มันอยู่ไม่ได้ ยังไงเดียว เออต้องเป็นตัวนี้ โอ้อย่างเท่ เข้าไปได้ก่อสร้างต่อนะครับ อันนี้เรามีตังค์อยู่สิบสี่บาทนะครับ อันนี้สิบบาท นี่ห้าบาทช่วยเราวะเนี่ย แต่อย่างแรกเลยนะครับเราต้องติดเขา เขาอนุมานนะครับให้ตัวเราก่อนนะครับติดตรงนี้เลยครับ จึ๊บอืมแหลมใช้ได้แล้วอะ เอาไงเดียวปรับปรับได้ไหม เอาปรับได้ด้วยอืมเฮ้ยไม่เอา โอ้โหขายตูดนั่นไปเลยเอาไงเดียว นี่สองตัวเลย เอาไอ้นี่ ใหญ่เนี่ย เงียบ เดี๋ยวครับ มันแปลกๆนะครับ นะครับ เอา เอามาไว้ก่อน เอาไว้ข้างหน้า นี่เลย แล้วก็เขาตรงนี้ นี่เลย โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็ตั้งชื่อนะครับ อันนี้ตั้งชื่อว่า ควยทองนะครับ ตามสเต็ปเรานะครับ เออ ตอนนี้ก็ต้องสวด ยอดนะครับ สุดๆนะครับ ตรงเนี้ย สุดๆเลย นะครับ ปิ๊ง เกิดเป็น เกิดแล้วครับ ปริ้ง ตัวเราก็เท่าเดิมนะครับ แต่ว่าแค่เปลี่ยนไปเท่านั้นเองนะครับ อันนี้เราก็สามารถกัดกับตัวอื่นได้แล้วนะครับ แต่เราไม่กัดนะครับ เราเป็นเด็กรักชาตินะครับ เฮ้ย เอา เอาซะหน่อย เงียบ อืมเราใช้ได้อยู่
ครับผมเป็นน้องเนยรักโลกครับผม
เอ้ยอะไรวะ ตบเหรอ ตบเหรอ เออ มึงไม่ได้อยู่ดีหรอก เอาไงวะ อือ อูชิ้นเนื้อ เงียบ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  อร่อย อร่อยเว้ย หูปลาข้างล่างเต็มเบย ตัวเบลเลอเบย ไปเบล ไปเบล ไหนอาหารกู เฮ้ย มันตัวกระติดนึง ใช้ได้อยู่ เดี๋ยวไปนะ ไปยันจะว่า ไหนอาหารมันหายไปไหนหมดวะ หรือว่าเรามาไกลเกินไปละ โอ้อาหาร อาหาร อาหารเต็มเลย ข้างหลังเหรอ สู้กันได้ละโอ้โหแม่ง ไม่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  ไม่เอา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  มันไม่เห็นมีเอ้ยอาหาร อ่าใช้ได้ อันนู้นด้วยอันนู้นด้วยอันนู้นด้วย อ่าเออตัวใหญ่ขึ้นแล้วอ่ะอาหารเต็มเบยอาหารเต็ม
ปั้นมาปั้นมา
ไม่สนใจแล้วสนุกสนุก อู้ เออ อร่อย อันนี้เกมนี้ก็ต้องขอบคุณคุณพี่เขาด้วยนะครับ ที่เอามาให้ผมเนี่ยได้เล่นแล้วนะครับ เอ้ยอยากให้มันโทรมาหาเราดิโอ้โห โอ้ยยังไงนะครับ ถึงมีเสียงแบบสกายโทรมาไงเราก็ไม่หวั่นนะครับ เราก็จะเล่น Spore ต่อไปนะครับ ไม่เป็นอุปสรรคต่อเราครับ อร่อยอร่อยอร่อยโอ้ยใจเย็น กรอบตัวอยู่ อืมกำลังแคสเลย เว้ยตัวใหญ่แล้วเบยวู้ฮู้ นี่เรียกเรียกเรียกผู้สัมพันธ์ ตุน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  แล้วต่อกันเลยนะครับ เมื่อกี้มีคน อืม กลับมากันต่อนะครับ เมื่อกี้เมื่อกี้มีคนโทรมานะครับ ครับต่อกันเลยครับ